ทางกรมวิทยาศาสตร์บริการของเราเนี่ยเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่พอที่จะช่วยในการทดสอบ performance และ safety ของรถอัตโนมัติอันนี้ได้ โดยเครื่องมือที่เราใช้นะครับเป็นเครื่องมือที่ระดับความละเอียดสูงในการที่จะวัดตำแหน่งของรถในการที่จะวิ่งในภายในสนามทดสอบต่างๆนะครับความแม่นยำอันนี้ก็อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราได้ตำแหน่งต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์ว่ารถคันนี้เนี่ยมีความปลอดภัยแค่ไหน มีความสามารถเพียงใด มีความสามารถในการขับเคลื่อนได้ตรงทิศทางไหม สามารถเลี้ยวได้ตามเส้นทางที่ต้องการหรือเปล่า หรือว่าในกรณีที่เกิดเหตุที่เป็นฉุกเฉิน เช่นมีรถขวางอยู่ข้างหน้า รถที่เราทดสอบเนี่ยจะวิ่งไปชนหรือไม่นะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่สำคัญในการที่ใช้ในการทดสอบ ผลจากการทดสอบเหล่านี้เนี่ยเราก็จะไปพัฒนาเป็นวิธีทดสอบนะครับเป็นเป็นสเปคของประเทศเราของกรมเราของประเทศเราต่อไป ซึ่ง เราก็มี partner ในการที่จะร่วมมือในการ work ตรงนี้นะครับ ก็คือไม่ใช่กรมวิทยาศาสตร์บริการอย่างเดียว เราจะมีกรมการขนส่งทางบก สวทช และบพข บพค ซึ่งมีความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ เรา จะพยายามที่จะเอาตัวสเปคในการทดสอบรถอัตโนมัตินะครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงห้าออกมาสู่การใช้งานจริงให้ได้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามทดสอบยานยนต์เชื่อมต่อและขับขี่อัตโนมัตินะครับ หรือ ซี เอ วี Proving Ground ซี เอ วี ก็คือ Connected and Automated Vehicle นะครับ สนามนี้ดำเนินการโดยกรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับ ซึ่งกรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยมีภารกิจหน้าที่ในการทดสอบรับรองผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ที่เราสนใจตอนนี้ก็คือพวกรถที่เป็นรถรุ่นใหม่ๆ ที่เป็นพวกหรือเราเรียกว่า Future Mobility นะครับ คือเป็นทั้งยานยนต์ไฟฟ้า มีระบบขับขี่อัตโนมัติแบบที่เป็นเลเวลต่ำจนถึงเลเวลสูงนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทางกรมวิทยาศาสตร์สนใจที่จะทดสอบและรับรองผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับในในอนาคตอันใกล้ ตอนนี้เราทำการทดสอบเขาเรียกว่า เอ อี บี นะครับ Automatic Emergency Braking ซึ่งรถที่เราต้องการทดสอบเนี่ยก็คือคันนี้คันสีเทานะครับ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยจะพยายามวิ่งไปชนเป้า ซึ่งจะอยู่ด้านนู้นนะครับที่เห็นอยู่ ซึ่งเป้าเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าที่ความเร็วคงที่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรถ under test เนี่ยมันจะวิ่งไปที่ความเร็วมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในที่สุดมันก็จะชน แต่ว่าด้วยการที่เรามีระบบ เอ อี บี เนี่ยครับมันจะไม่ชน นี่คือการทดสอบแบบ เอ อี บี นะครับ อยู่ตอนนี้เรากำลังจะทดสอบ เอ อี บี นะครับ ก็ตอนนี้เราก็ต้องเอ่อให้รถเป้าเนี่ยวิ่งไปข้างหน้าก่อนเพื่อให้เขาได้ความเร็วคงที่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งไล่ตามรถเป้านะครับที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขอให้การเดินทางเต็มไปด้วยความสนุกสนาน
นี่ตอนนี้มันเบรกเองอัตโนมัติเมื่อกี้ที่เป็นเสียง warning ขึ้นมาแล้วก็มันจะเบรกให้เองนะครับ
วันที่สิบสี่มิถุนายน
อันนี้คือเป็นเป็น เรียกว่าทดสอบผ่านก็คือว่ารถ
ปีสองพันยี่สิบสาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีสภาพอากาศที่บ้าน
คันนี้ไม่ได้ไปชนรถเป้าข้างหน้านะครับ สนามทดสอบตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างนะครับ ซึ่งในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นลาดยางแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆ ที่เอาไว้ทดสอบเนี่ยตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วขณะนี้อยู่ในช่วงดำเนินการคือสร้างตึกเพื่อจะมารองรับการทดสอบต่างๆนะครับ ซึ่งโครงการทั้งหมดเนี่ยคาดว่าจะเสร็จสิ้นทั้งหมดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ ก็ผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อขอรับบริการได้นะครับที่กรมวิทยาศาสตร์บริการงานนวัตกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติครับ